บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากการประกวดภาพถ่ายช้าง Fine Art Photo Contest ครั้งที่ 1 แรงบันดาลใจคือสิ่งสำคัญในการสร้างสรรค์งานศิลปะ การประกวดภาพถ่ายช้าง Fine Art Photo Contest คืออีกหนึ่งแรงบันดาลใจของเหล่าศิลปินรุ่นใหม่
ทั้งของไทยเบฟและสมาคมถ่ายภาพเนี่ยเราต้องการสนับสนุนผู้ที่รักการถ่ายภาพไม่ว่าจะเป็นแนวไหนทุกแนวนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็สนับสนุนหลายด้านนะครับสำหรับปีนี้เนี่ยเราก็ต้องการตอบสนองคนที่อย่างที่ผมเรียนแล้วก็คือว่ามีจินตนาการที่ต้องการสร้างสรรค์ภาพถ่ายที่ไม่มีขอบเขตจำกัดนะครับซึ่งเราก็ได้รับความสนใจจากนิสิตนักศึกษากับคนรุ่นใหม่เนี่ยเป็นจำนวนมากเลย ก็คาดหวังว่าการประกวดครั้งนี้จะเป็นการจุดประกายให้คนที่ทราบข่าว หรือว่าได้มาเห็นเนี่ยในปีต่อๆไปเนี่ยจะมาร่วมกับเรามากขึ้น
การประกวดภาพถ่ายช้าง Fine Art Photo Contest เป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้ศิลปินไทย ได้สร้างสรรค์ผลงานและมุมมองทางศิลปะ ที่แสดงถึงจินตนาการอันกว้างไกลของศิลปิน เพื่อเป็นการส่งเสริมวงการภาพถ่ายของไทยให้มีความหลากหลาย
ต้องดูว่าความชอบตัวเองก่อนนะคะจริงๆ ความชอบว่าเอ๊ะเราชอบแนวนี้การใช้สีแสงเป็นยังไงบ้าง หรือว่าชื่อภาพก็มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ ถ้ามันดูแล้วให้เราคิดตามต่อไปได้ เป็นเหมือนเป็นเรื่องเล่าจากภาพของเขาได้เนี่ยค่ะอันนั้นก็เอาคะแนนไป
เวทีประกวดอันนี้นะครับต้องการคนที่มีไอเดียใหม่ๆนะไอเดียที่แหวกแนวแล้วก็เราต้องการอะไรใหม่ๆ ผมเชื่อว่าคนรุ่นใหม่ก็กำลังมองหาเหมือนกัน ก็อยากจะเชิญชวนเข้ามาตรงนี้ให้มากขึ้นนะครับ
ไทยเบฟขอบันทึกการประกวดภาพถ่ายช้าง Fine Art Photo Contest ครั้งที่ 1 เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน